อย่าเสียเวลาอธิบายเพราะบางครั้งกับบางเรื่องต่อให้เราอธิบายไปมากแค่ไหนก็ดูเหมือนไร้ประโยชน์มากแค่นั้นค่ะเพราะบางคนเขาตัดสินเราไปเรียบร้อยแล้วคำอธิบายของเราจะกลายเป็นแค่คำแก้ตัวมันก็รู้สึกแย่นะคะไม่ได้อยากให้ใครมาเข้าใจเราผิดแต่ในเมื่อพูดไปก็เหมือนไม่มีอะไรดีขึ้นมาปล่อยให้กาลเวลาเป็นตัวเยียวยาเรื่องราวทุกอย่างค่ะการที่เราเงียบไม่ใช่เราไม่รู้สึกการที่เราเฉยๆไม่ใช่ว่าเราไม่เจ็บปวดค่ะกลับมาดูแลความรู้สึกของตัวเองคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วคงเป็นเหมือนกับคำกล่าวที่ว่าคนที่รักไม่แน่อาจจะกลายเป็นคนที่เกลียดกันคนที่ดีไม่แน่อาจจะกลายเป็นคนที่ร้ายต่อกันคนที่สนิทไม่แน่อาจจะกลายเป็นคนที่ห่างเหินกันไปชีวิตมันไม่มีคำว่าแน่นอนจริงๆค่ะแต่อย่ากลัวไปเลยค่ะเพราะถ้าเรื่องราวใดเราไม่เคยทำเหตุเอาไว้เราจะไม่มีวันที่พบเจอผลของมันแน่นอนทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะแม้วันนี้จะเจอเรื่องร้ายๆซึ่งเป็นผลของเหตุที่เคยทำไว้ก่อนแต่เชื่อสิว่านับจากนี้ต่อไปชีวิตต้องดีขึ้นเสมอเลือกเป็นตัวเองในแบบที่ดีขึ้นทุกวันเราห้ามความคิดใครไม่ได้แต่เรารับผิดชอบความรู้สึกของตัวเองได้ใครจะคิดยังไงก็ช่างเขาค่ะจริงหรือเท็จแค่ไหนเราเองที่รู้ดีที่สุดค่ะ